ก็เนี่ยทุกคนผมก็ ได้เดินขึ้นมาดูรอบหนึ่งนะ นี่ทุกคนเมื่อกี้ผมมานั่งทำอะไรตรงนี้ไม่รู้นะทุกคนเนี่ยคือรออยู่ยังรอยังมีอยู่เลยนะ คือเมื่อกี้มันไล่ผมตั้งแต่นู่นเลยนะทุกคนนู่นตั้งแต่นู่นมานี่ โหคือ ว่าเหนื่อยมาก โห ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่เจอมาแล้วผมก็มันน่าจะหาที่แอบแล้วมันกลัวแบบว่าผมจะโทรหาแบบว่าพวกขึ้นมาช่วยผมนะ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าใช่นะ มันก็ได้ยินแบบว่าเมื่อกี้ผมแกล้งแบบว่าโทรหาพวกนะ โทรหาว่าพี่ขึ้นมาช่วยผมหน่อยขึ้นมาช่วยผมหน่อยมีคนทำร้ายผม เขาก็แบบว่า หนีไปเลยนะผมก็เงียบผมก็นั่งคุยกันดังมาก คือแบบว่า ผมก็นั่งเฝ้ามาได้สักพักแล้วยังไม่เจอเลย โหคือแบบว่าก็นานเหมือนกันละ ก็ผมขออภัยที่มีเสียงรบกวนอย่างมากเลยเพราะว่าผมยังไปไหนได้ไม่ไกลเลย คือผมจะหาเพื่อนมาก็ไม่มีใครมานะทุกคน คือแต่ละคนแบบว่ากลัวมากเลย คือผมก็กลัวอยู่แหละแต่ผมก็ ต้องมาหาพี่พีเจอเลยนะ กลัวก็แบบว่าไม่กลัวอะไรมากนะ ผมไม่รู้ว่าจะเจออยู่หรือเปล่า ผมยังระแวงอยู่เลยนะ ต้องหาส่องซ้ายส่องขวาอยู่เลย